สวัสดีค่ะนัทฟอร์ดค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ช่องนัทฟอร์ดนะคะ แล้ววันนี้นัทก็อยู่กับตัว Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้นะคะคันนี้เป็นตัว 4x2 นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะคะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็บอกเลยว่าแต่งได้สวยมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนเป็นชุดหน้าแรปเตอร์ยกชุดเลยนะคะ กระจังหน้าฟอร์ดจะสังเกตได้เลยนะคะ จะยาวมาพร้อม ยาวจนถึงไฟ C-cam ด้านนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นทรงหน้าใหญ่ของตัวแรปเตอร์เสมือนแท้เลยนะคะ ใช้คำว่าเสมือนแท้นะคะ ตัวนี้ก็แต่ว่ามันก็ยังคงเป็นชุดแต่งของ Ford อยู่ดีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะคะ เป็นแสงสีส้มเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะกันชนด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนด้านล่างเลียนแบบของตัวแรปเตอร์นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็น2สีนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตรงนี้ ตรงนี้จะออกเป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ ด้านหน้าของคันนี้นะคะ ออกแบบได้สวยแล้วก็เหมือนแรปเตอร์แท้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะว่าคันนี้เพิ่มอะไรเข้าไปอีกนะคะ ด้านข้างเราก็ได้เปลี่ยนเป็นล้อขอบ 20 นะคะ จากเดิมเป็นขอบ 18 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กออฟเซ็ตลบที่ 24 นะคะ ส่วนตัวยางเป็นยาง mud terrain นะคะ ก็เป็นยางออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ และเราก็ได้ยกสูงเพิ่มอีก 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่ซุ้มล้อตัวนี้เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะ ซึ่งจะรับกับล้อที่ยื่นออกมานั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะเราก็ได้ติดตัวสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ Ranger นะคะ แล้วก็เป็นลายสาดโคลนเป็นลายยอดฮิตของ Ford นะคะ ตัวนี้ก็ติดกันเกือบทุกคันเลยนะที่แต่งแนวออฟโรดออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่าคันนี้เราได้เพิ่มอะไรเข้าไปอีกนะคะ ส่วนด้านหลังของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยโดดเด่นมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ติดตัวครอบฝาท้ายเข้าไป ตัวนี้เป็นครอบฝาท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ เว้าโลโก้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Ford เป็นสี two-tone ขาวดำแบบนี้นะคะทำให้ฝาท้ายดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ติดคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ และเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย